ไม่น่าเลยนะเรานะ
ยิงจุดโทษไม่เข้าครับ ตอนนี้เราอยู่สนามบอลนะครับ
มานั่งนั่งไงมึงหัวนี้เนี่ย
กูจะไม่แต่ว่า
มันเกี่ยวบอลมันเนี่ย
วิดีโอด้วย ตากล้องนะ
นี่มันเน็ตไอดอลวะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ไปถ่ายเขานู่นมา
เดี๋ยวผมจะไปบ้านลุงพลแล้ว
ยูทูบเบอร์ลุงพลนี่หว่า
พี่เจ้าสวัสดีครับ
ไลฟ์สดด้วยไง
ครับมาไลฟ์สดมาไลฟ์สด
ปล่อยให้หมายเลข11ได้ของจริงก็ยังติดนิดนึงครับผมอยากแตะรถขา เร็วฮะกองหน้าของตู้เข้าไปครับจังหวะนี้ แม่มาจนได้ครับประตูที่ต้องการของ CRDFC เลย โอ้เป็นจังหวะเล่น แม่เล่นยากเอง การลงทีกับ ก
ดง่ายกดหลังได้
แหมม้วนจังหวะนี้สวย เหนื่อยหน้ามองเพื่อนนิดนึงแล้วเปิดเข้าไปในกรอบอุตสาหกร แล้วมีเพื่อนวิ่งไปด้านขวาได้บอลแล้วเปิดอัดเข้ามาก็ ยังล้มตัว
ค่อยพูดไปตามเกมนะดิเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ ต้องรีบตามเขา เก่งอย่างนั้นแหละน้อง ใจเย็นน้องใจเย็น
โอเค เข้าได้หรือยังนะนัดนะ ได้ตื่นก็บอกเพื่อนนะเพื่อนจะได้ปลุก จบครึ่งแรกนะเสมอ2-2คู่ระหว่าง
ไม่เจ็บ
เคมาตามนัดเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ยืนอยู่คนเดียวไม่ประกบ
รถดีนะทำดีหน้านี่ ด้วยต่อหัวทิ่มเอาต่อหัวทิ่ม ใจเย็นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กระชากได้กระชากเลยพี่บอลเขาช้ากว่าเรา
โอ้แต่โค้งเป็นอยู่โค้งเป็นอยู่
มาใส่ตอนมันโต้อะแม่งโต้วิ่งขึ้นทุกตัวเลย
ไม่ถ้ายกแค่นี้ยังว่ามันยกขึ้นหน้าเขาเลย
กูว่ากาโดนบอลไอ้สัตว์กูก็ไม่คิดว่ามันจะต้องเอาขาออกอย่างนี้ ก็มาทั้งตัวใส่
หมดมา เนี่ยแม่แปะหลบต้องนับนะยิงเข้าไป โอ้แล้วแม่ยิงใส่สายว่ะนี่ ไอ้ที่ มาที่ไหนนะน้องนิวยกเข้าแหมขึ้นหน้ายังได้อยู่เจ้าโอเบิร์นจังหวะ โอ้ยแปะจังหวะนี้เบาไว้เจ้าขวด แต่สุดท้ายมีปะทะกันในกรอบนะเป็น ผู้เล่นของ CRD เอาแล้วแต่เกือบดีด้วยนะ จะเป็นเจ้าตึงนะน้องนิว ไม่เป็นไร
มันชาร์จเครื่องเขาพัน 6,000เนี่ยทีไง แบบไอ้พวกนี้จะออก
2 นาทีแล้วยิงไปสาวอ่อน ไม่ยังติดล็อกพยายามคุมแคบยังไง ลงไป
ชาติดีซื้อน้ำให้สักขวดด้วยนะ
ได้แล้ว เดี๋ยวไปเลยคุณ นี่นะแหมทุกทีมนี้ต้องมีน้ำ
เคลียร์กับเมียเคลียร์กับเมียก่อนมาติดกัน2 วันแล้ว มาติดกัน2 วันแล้วเคลียร์กับเมีย
แล้วเล่นไป โอ้ย ได้จิ้มเป็นตัวขวด ใช่ ไหลแล้วได้ยิงปั๊มกันอยู่แล้วเสียบอลนี่เสียดีหรือเปล่าโอ้โห ใจเย็นนะเลือก ยังวนอยู่ฝั่งทีมใหม่ ใหม่ไม่มีใครเข้า จ่ายชัวร์จ่ายเจ้าเค เจ้าเคกระชากมายิงอัดเข้าไปแล้ว โอ้เอาจนได้ฮะ ประตูที่ต้องการนะของน้องนิวเนี่ย มาจากเจ้าเคนะบอลกลางสนามกระชากเข้ามาได้ผู้ตัดสินนะเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งหลังนะเสมอกันไป3-3นะน้องนิวครบ CRDFC แบบแบ่งแต้มมันไปนะ
ขวดเราโอ้ไม่น่าเลยนะเรานะ
ยิงจุดโทษไม่เข้าครับ
เล่นงาน บอกแล้วดู ดูขวาเป็นยืนก็รู้แล้วว่ายิงไม่เข้า บอกแล้ว
คมคิดเลยแม่คมคิดเลย
ไอ้ขวัด มึงเห็นไหมวิดีโอประจานเนี่ย
ประจานพี่ด้วยนะ
อะไรมึง กูโดนเหยียบตีนอยู่เนี่ย
หลังมา เห็นยังอ่ะเห็นยัง
ถอดรองเท้าไปยิงอยู่
อันเห็นยังอันเห็นยัง
กับตาเลยพี่
ทอดอ่ะ
เฮ้ยปีใหม่
เกมอะไรอีก
ยัดจนขาลาเลย
นู่นน่ะจะขวาไปทีไปซ้ายนู่นน่ะยัง
ขวายิงไม่เข้าไปยิงฝั่งซ้าย
จะกระโดดตามหินสาครโดดแล้วไม่โดด